หัวข้อ แผนลอบสังหารกษัตริย์ รัชกาลที่ 9
โอ้ ข่าวใหม่ข่าวใหม่มันมีเรื่องอย่างนี้จริงๆด้วยเหรอเออ
ไม่เคย มีนักประวัติศาสตร์ ที่ไหน เคยเอาเรื่องนี้มาพูดมาก่อนเลย
อืม
นะไม่เคยมี ข้อมูลก็มาจากวิกิลีกเป็นฐานข้อมูล ของ Public Library of U.S. Diplomacy นะชื่อหัวข้อ Rumor of CIA Plot to Assassinate the King
อืม
นะถ้าใครอยากรู้ก็ไปค้นดูคือนักประวัติศาสตร์ยังไม่เคยค้นคว้าเจอเรื่องพวกนี้นะก็เลยไม่ได้เอาออกมาผมแปลให้เลย
ครับ
แปลเป็นไทย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ เป็นการรายงานของทูต สหรัฐ วันที่ 5 มกราคม ปี 2517 นะ ข้อมูลเปิดเผยเฉพาะผู้บริหารระดับสูง เท่านั้น
ครับ
ราชเลขานุการกษัตริย์หม่อมหลวงทวีสัน ลดาวัลย์ คุณไหมลดาวัลย์
กองทุนระดาวันนอมินี
เรียกฉันในวันที่ ใช่ก็นี่แหละ เรียกฉันในวันที่ 5 มกราคมเพื่อหารือเกี่ยวกับความกังวลต่อข่าวลือที่ CIA วางแผนลอบสังหารพระมหากษัตริย์และฟื้นฟูรัฐบาลทหาร
โอ้
แผนการที่ถูกกล่าวหาพัวพันกับอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยไทยที่ได้รับการศึกษาจากสหรัฐฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันทำไปในการที่จะโน้มน้าวคุณทวีสันว่าข่าวลือไม่มีมูลความจริงและสหรัฐหนุนหลังกษัตริย์อย่างแข็งแรงในการปรับปรุงอนาคตของประชาธิปไตยให้เป็นประเทศไทยที่เป็นเอกราชจบบทสรุป ตอนนี้เราสรุปว่า แต่ตอนเราสรุปว่า สหรัฐ หนุนหลังกษัตริย์อย่างแข็งแรง
อ่า
เดี๋ยวนะ
อ่าอ่า ครับ อืม
ทวีสัน ลดาวัลย์ราชเลขานุการกษัตริย์เรียกฉัน 5 มกราคมเขาต้องการหารือเกี่ยวกับข่าวลือซึ่งเขากล่าวว่าเป็นเรื่องร้ายแรงและเป็นเรื่องที่กษัตริย์กังวล ว่า CIA วางแผนที่จะลอบสังหารกษัตริย์และฟื้นฟูรัฐบาลทหารในประเทศไทยเขาบอกว่า แบบนะ เขาบอกว่า16คนที่พัวพันนั้นหลายคนเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และที่อื่นๆเขาแจ้งว่าในที่ประชุมจัดขึ้นที่ร้านอาหารกลางคืนในกรุงเทพ มีการลงคะแนนเสียงภายในกลุ่มสมาชิก9คนเห็นชอบกับการลอบสังหารและ7คนคัดค้าน
ครับ
ฉันตอบว่า ฉันขอโทษที่ข่าวลือไร้สาระเช่นนี้วนเวียนอยู่ในกรุงเทพนานก่อนที่จะมาประเทศไทยฉันได้พัฒนาความเคารพอย่างลึกซึ้งในความลับของพระเจ้าอยู่หัว วงเล็บเป็นประโยคที่ฉันใช้ในการสนทนานี้ และถือว่าเขาเป็นกำลังสำคัญที่สร้างสรรค์ที่สุดในประเทศไทย1
อืม
เดือนหลังจากที่ฉันมาถึงฉันต่อสายไปวอชิงตันถึงการประเมินสถานการณ์ในประเทศครั้งแรกของฉันโดยแสดงความคิดเห็นบนบทบาทที่ขาดไม่ได้ที่พระมหากษัตริย์ได้แสดงในเดือนตุลาคม นี่พูดเองต่อนะ
<laughs> ครับ
อันนี้มันเกิด ทูตเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเดือนมกรา ปี11ก็คือหลังเหตุการณ์14ตุลาประมาณ4เดือน
อ๋อครับ
14ตุลาปี16โดย ในเหตุการณ์ฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยฉันได้เน้นในเอกสารฉบับเดียวกันว่าฉันอยู่เบื้องหลัง 100% ในความพยายามของพระองค์ในการสร้างรัฐธรรมนูญในประเทศไทย สหรัฐพูดหลายรอบมากเลยนะว่าอยู่เบื้องหลังแต่การอยู่เบื้องหลังเขาเนี่ยเขาพูดถึงการอยู่เบื้องหลังในแง่ว่าเขาช่วยสร้างประชาธิปไตย
อืม อ๋อ ครับ
ถ้าถามผมวิเคราะห์เนี่ยในภาษาของทางการทูตเนี่ย ทูตกำลังแก้ตัว มีแผนสังหารจริงๆ เพราะว่าอะไรดูฟังต่อฉันพูดถึงหนึ่งในผู้วางแผนที่ถูกกล่าวหา16คนปราโมทนาครทัพ เป็นหนึ่งในนักเรียนเก่าของฉัน
อืม
นายกรัฐมนตรีมีความคิดเพียงพอแล้วที่จะแต่งตั้งเขาเป็นหนึ่งในสมาชิก18คนของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในความสัมพันธ์อันยาวนานของฉันกับปราโมทและในหลายๆการสนทนาของฉันกับศาสตราจารย์ชาวไทยหลายคนตั้งแต่ฉันมาถึงฉันไม่พบสิ่งใดนอกจากการแสดงความรู้สึกชื่นชมต่อบทบาทเชิงสร้างสรรค์ของกษัตริย์ในกระบวนการทางการเมืองของไทย นี่สรุปนะ
อืม
ทูตก็รู้นี่ว่ามีการวางแผน
ครับ
ถูกปะ
ถูกถูก
เพราะทูตพูดว่าเนี่ย ปราโมทนาครทัพเป็นหนึ่งใน16คน ทาง ราชเลขาไม่ได้พูดนะปราโมทเอ๊ะทูตเป็นคนพูดขึ้นมาเองแต่ว่าทูตรู้ว่ามีการประชุมนี้ มีมูลถูกไหมล่ะ
อืมอืมถูกถูก
ทวีสันเถียงว่าเขาได้รับการยืนยันบางอย่างว่าทวีสันนี่เป็นราชเลขานะ
ครับ
ทวีสัน ลดาวัลย์นะ อาจารย์เหล่านี้ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับการศึกษาในสหรัฐประชุมหารือถึงรัฐบาลในอนาคตของประเทศไทยในความคิดเห็นของบางคนประเทศไทยควรเป็นรัฐบาลสังคมนิยมที่เอ็นเอียงเล็กน้อยไปทางคอมมิวนิสต์และเขาโต้เถียงกันว่าจะทำอย่างไรกับกษัตริย์ภายใต้รัฐบาลเช่นนั้น
อืม
ทางทูตพูดว่า ฉันขอให้ เดี๋ยวนะแป๊บนะอุ้ยเลย
ครับครับอืม
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อืม
เลื่อนก่อน
ข้อมูลมันเยอะ
มันกระโดดแป๊บ
เออ
มันกระโดด
เออ
สักครู่อุ้ยกระโดดเลยไปไกลเลยโอเค
ครับครับเออ
โทษที ฉันพูดต่อว่าทูตนะทูตพูดต่อ ในช่วง 10-15 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้ส่งนักเรียนจำนวนหนึ่งไปศึกษาต่อต่างประเทศข้าพเจ้าทราบดีว่าอาจารย์ธรรมศาสตร์และจุฬามากมายจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในอเมริกาฉันบอกว่ามหาวิทยาลัยในอเมริกาเป็นสถาบันแห่งการลงคะแนนเสียงซึ่งมีตลาดเสรีแห่งความคิดและวิชาการเสรีภาพที่โดดเด่นกว่าใคร นักเรียนที่มาจากมหาวิทยาลัยของอเมริกามักจะวิพากษ์สถาบันต่างๆและเขายังมีอุดมการณ์และมีมนุษยธรรมในวัย 20 ของพวกเขาโปรดปรานสังคมนิยมอย่างนั้นและแนวคิดเช่นการปฏิรูปที่ดินและการให้ความสำคัญกับเกษตรกรพระมหากษัตริย์ เคยแสดงแนวคิดเหล่านั้นมาแล้วศาสตราจารย์ที่ได้รับการฝึกฝนจากชาวอเมริกันจึงสามารถเอื้อเฟื้อแก่ประเทศไทยได้อย่างแท้จริงเช่นกัน
อืมอืม
ผมวิเคราะห์นะผมอธิบายนะ
ครับ ครับ
ทูตแก้ตัว ให้ ออกหน้าแก้ตัวให้ แล้วก็ อ้างอิงว่ากษัตริย์ก็มีแนวคิดอย่างนี้เหมือนกันดึงแนวคิดกษัตริย์เป็นพวกงั้นนักศึกษาเขาคิดอย่างนี้ก็ไม่แปลก
เออ
โอเค
อืม ครับ
แต่แก้ตัวออกหน้าแก้ตัวแทนเด็กเลยนะไอ้หน้าแก้ตัวแทนอาจารย์พวกนี้เลยนะคืองี้ตั้งแต่ตอนช่วงหลัง ตั้งแต่ตอนช่วง กบฏแมนฮัตตันเป็นต้นมาเนี่ยมาจนถึงช่วงหลัง 14 ตุลาเนี่ยสหรัฐหนุนกษัตริย์ภูมิพลมาโดยตลอด แต่ช่วงเนี้ย
อืม
มันจะเป็นหลักฐานว่าสหรัฐเนี่ยเริ่มมีรอยร้าวกับกษัตริย์ภูมิพลละ
อ่า
แล้วหลังจากนี้ต่อมามันก็รัฐบาลไทยถึงเริ่มไปสัมพันธ์กับจีนไง โดยส่งคึกฤทธิ์ไปก่อนไงคึกฤทธิ์เสนีแล้วหลังจาก 6 ตุลาปี 19 ถึง ก็มีปัญหากับคึกฤทธิ์เสนีอีกไม่พอใจคือทำให้เขาไม่เต็มที่
อืม
ค่อยไป ส่งลูกๆเข้าไปจีนแทนไง
อ่า
งั้นรอยร้าวเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่ามีปัญหาอะไรบางอย่าง ถึงขั้นว่าสหรัฐจะไปร่วมมือกับ นักศึกษา ไปร่วมมือกับนักศึกษาเพื่อลอบสังหาร
ครับ
กษัตริย์ภูมิพลอาจจะมีแนวคิดอะไรบางอย่างซึ่งสหรัฐเองก็รู้สึกว่าไม่โอเคละ
อ่า
เริ่มไม่โอเค ต่อ ฉันว่าต่อเพื่อย้ำว่าอย่างไรก็ตามนั่นเป็นความเห็นส่วนบุคคลเพียงไม่กี่คนที่ยึดมั่นอุดมการณ์ทางสังคมนิยมเกินวัย 20 ลัทธิมาร์กซิสต์เลนินิสต์ไม่ใช่ปรัชญาที่นิยมในสหรัฐอเมริกาแนวคิดแบบเหมาอิสต์ขบวนการเคลื่อนไหวแรงงานก้าวหน้า Progressive Labor Movement หรือ PLM มีคนอเมริกัน 10,000 คนเข้าร่วมและพรรคคอมมิวนิสต์อิทธิพลโซเวียต The Soviet Influence Communist Party CPUSA มีผู้เข้าร่วม 20,000 คนบวกกับผู้สนับสนุน 100,000 ถึง 400,000 คน ผมขยายความนิดนึง
ครับ
อเมริกาเขาก็ให้ตั้งกลุ่มโซเวียตกลุ่มจีนกลุ่ม นิยมคอมมิวนิสต์อะไรก็ไม่เห็นเขาจะต้องไปฆ่าทิ้งนี่หว่า
<laughs> ใช่
อยากจะเป็นอะไรอยากจะนับถืออะไรอยากจะชอบอะไรเคลื่อนไหวเป็นสมาชิกเป็นองค์กรมีสมาชิกด้วยซ้ำก็ไม่เห็นเขาจะว่าอะไรนี่หว่า
อืม อืมจริง
ของเราต้องฆ่ากันนะ มีศาสตราจารย์รัฐศาสตร์ทางการเมือง30คนในมหาวิทยาลัยของเพนซิลเวเนีย
อืม
มีเพียง1หรือ2คนเท่านั้นที่สามารถระบุได้ว่าหัวรุนแรงฉันตั้งทฤษฎีว่าศาสตราจารย์ในประเทศไทยส่วนใหญ่ที่คนไทยมองว่าหัวรุนแรงจะได้รับการพิจารณาสงวนไว้ในมาตรฐานแบบสหรัฐอเมริกา ก็ประมาณว่าหัวรุนแรงก็เก็บไว้เถอะเป็นส่วนน้อยให้มันมีความคิดหลากหลายหน่อยเหมือนในอเมริกา
ครับอืม
ต่อ ทวีสันได้เสนอข่าวลือเกี่ยวกับสหรัฐอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าคนไทยที่มีการศึกษาหลายคนเชื่อว่าประเทศของเขาจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของจีนและพวกเขาถูกโน้มน้าวว่าสหรัฐจะเอออกับจีนเพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้น วงเล็บผมพูดเอง แต่ว่า สหรัฐกับจีนไม่ถึงกับขัดกันนะในตอนนั้น
อืมอืมอืม
นะ ข้าพเจ้ารับรองกับทวีสันว่าสหรัฐไม่ได้ปรารถนาให้ประเทศไทยหรือประเทศในตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาอยู่ในครอบงำของใครก็ตามฉันหมายถึงว่าฉันได้เขียนในหัวข้อนี้และนำเสนอเขาเป็นเอกสารทำนองเดียวกับของประธานาธิบดีนิกสันที่ไปเยือนปักกิ่ง นะ คือคอมมิวนิสต์มันมีหลายแบบแล้วมันไม่ใช่คอมมิวนิสต์เดียวตอนนั้นสหรัฐที่มีปัญหาจริงๆคือพวกค่ายรัสเซียคิวบาอะไรพวกนี้แต่กับจีนเองนิกสันยังไปเยือนเลย
เออใช่ใช่
คอมมิวนิสต์จีนแล้ว ยุคของประธานาธิบดีนิกสันเนี่ยนิกสันก็คือประธานาธิบดีในยุคสงครามเวียดนามที่โหดที่สุดนิกสันนี่คืออนุมัติระเบิดถล่มไม่อั้นนิกสันนี่เป็นสายเหี่ยว ขวาจัดสุดเป็นสายเหี่ยว สำหรับอเมริกาถือว่าเป็นขวาจัดสุดขั้วอเมริกา
อืม
แล้วตอนหลังนิกสันเนี่ยที่โดนคดีวอเตอร์เกตไง แล้วต้องออกจากการแบบทั้งดักฟังทั้งอะไรเป็นมาเฟียนิกสันนี่ค้าอาวุธด้วย
โอ้
นะ
ครับ
ฉันขอให้ความมั่นใจเพิ่มเติมว่า อเมริกันคนไหนของเราได้รับ ข้อมูลแผนการต่อต้านกษัตริย์เราจะแจ้งให้ทวีสันทราบทันทีฉันขอให้ทวีสันนำความถึงพระมหากษัตริย์ฉันอยากจะมีโอกาสรู้จักพระองค์มากขึ้นนี่ไง
อืม
ก็เลยเปิดช่องแปลว่า ผมอธิบายนะแปลว่าตอนนี้ทูตจึงรู้สึกว่าตัวเองยังไม่สนิทกับกษัตริย์มาก
อืม
อาศัยโอกาสนี้พลิกสถานการณ์ เป็นว่า อยากได้โอกาสที่จะไปคุยกับกษัตริย์มากขึ้นซึ่งกษัตริย์ต้องอยากคุยอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงจะฆ่ากูถูกป่ะ
ถูก
งั้นมันเปิดโอกาสให้ทูตสหรัฐไปคุยกับกษัตริย์แล้วหลังจากนั้นเป็นเรื่องที่ต้องขุดคุยกันต่อไปว่า ไปคุยอะไร ไปคุยอะไรกษัตริย์ถึงไม่ถึง มันถึงยกเลิกแผนลอบสังหารกษัตริย์ แล้วในภายหลังก็เกิด6
ครับ
ตุลาขึ้นมา นะ
อืมอืมอืม
อาจจะไปดีลไปมีดีลอะไรกับสหรัฐอะไรเงี้ยนะน่าจะมีหลังจากนี้อ่ะ
ครับ
เพื่อสนับสนุนประเด็นนี้ฉันได้กล่าวถึงว่าสถานทูตสหภาพโซเวียตณกรุงเทพอาจปล่อยข่าวลือ สหรัฐวางแผนต่อต้านกษัตริย์ บางทีในการตอบสนองต่อคำพูดนี้ทวีสันได้ระมัดระวังชี้มาที่เราว่าลูกสาวกษัตริย์กำลังเรียนเปียโนจากภรรยาของเจ้าหน้าที่สถานทูตโซเวียตที่เป็นสมาชิกของ GRU มันเป็นภาษาโซเวียตอะ
เออ
กาวานอย ลาโซเวดีเวตอะไร <laughs> ช่างมันผมไม่ใช่นักรัสเซีย
คุณอ่านด้วยเหรออ่านออกด้วยเหรอ
แปลว่า หน่วยสืบราชการลับทางทหารของโซเวียต
ไม่ใช่ KGB นะ
ก็คือ ยุคนั้นยังไม่มี KGB ก็คือมีไอ้หน่วยงานเนี้ย
อ๋อครับ อ๋อครับครับ
ชื่อเดชตลพัฒน์
โอ
เอก
้
เดี๋ยวนะ ก็คือ หมายถึงว่าเดชตลพัฒน์เอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนาเป็นผู้ที่รับรองผลงานของผู้หญิงคนนี้ที่เป็นนักเปียโนที่ได้รับรางวัลไอ้เหี้ยทูตคนนี้นี่พลิกลิ้นเก่งชิบหายนอกจากจะไม่ถูกเขาด่าว่ามึงไปวางแผนลอบสังหารกษัตริย์แล้วเนี่ยยังพลิกสถานการณ์ใส่ร้ายโซเวียต
<laughs> จริงจริง
<laughs> บอกว่าเป็นแผนปล่อยข่าวลือของโซเวียต
อืม อ่าครับผม
แล้วถือโอกาสกำจัดสายลับโซเวียตได้ด้วยคนหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าไอ้ครูสอนเปียโนคนเนี้ยเป็นสายลับรัสเซีย
อ่า
ถือโอกาสทำให้ทูตถือโอกาสบอกใบ้ทูตเลยว่าไอ้เนี่ยเป็นสายลับรัสเซีย
โอ้ครับผม
ไอ้ครูสอนเปียโนเนี่ย
อืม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 
แสบชิบเป๋ง
<laughs>
ความคิดเห็นฉันได้มีความสุขที่ได้มีโอกาสบรรเทาทุกข์ของความกังวลของชายผู้หนึ่งซึ่งเห็นได้ชัดว่าค่อนข้างใกล้ชิดกับกษัตริย์ข่าวเกี่ยวกับข่าวลือที่ชั่วร้ายซึ่งสร้างบรรยากาศในการกล่าวหาในเมืองแห่งนี้ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องรุนแรงน่าเสียดายโดยบทความพาดหัวข่าวในวันที่ 5 มกราคมของ The Nation เกี่ยวกับกิจกรรมของ CIA ในอีกรูปแบบหนึ่ง ฉันเชื่อว่าการสร้างความก้าวหน้าอย่างมากในการโน้มน้าวทวีสันว่าสหรัฐหนุนหลังกษัตริย์อย่างแข็งขันในการปรับปรุงอนาคตประชาธิปไตยของไทย
อืม
ในบรรยากาศทางการเมืองในกรุงเทพที่ยืดเยื้อแต่เราจะพยายามบ่อยๆเพื่อล้างบรรยากาศของข่าวลือโอเค
อา ครับ
จบ